โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ part นี้ทุกคน Arise เนี่ยมีการอัปเดตมานะพี่ก็งงเหมือนกัน Arise เนี่ยอัปเดตวันอาทิตย์นะพี่ก็แวะไป map ฟิตเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับก็เพิ่งได้มีเวลาว่างเนาะเดี๋ยววันนี้พี่มาสรุปอัปเดตให้นะครับว่า Arise เนี่ยเขาอัพอะไรเข้ามาบ้างก็มีไม่เยอะทุกคนเหมือนเป็นอัปเดตเสริมมากกว่านะครับผมแต่พี่บอกก่อนว่าอัปเดตเสริมครั้งเนี้ยมีโค้ดด้วยนะก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาให้เราบ้างนะครับก็สำหรับอัปเดตแรกครับทุกคนเจ้าตัวกระเป๋านะครับในการเก็บพื้นที่ของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเก็บผงนะครับหรือว่าเก็บคอตอนนี้นะทางแอดมินเนี่ยเพิ่มให้นะครับผมอ่ะตัวผงเนี่ยจากปกติตันที่ สองพัน ตอนนี้เหมือนจะเก็บได้ สามพัน นะถ้าเกิดแบบไม่ซื้ออะไรนะทุกคนแต่ของพี่เนี่ยไม่รู้ว่ามันไปตันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยดูอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะพี่ต้องบอกอย่างนี้นะครับเห็นน้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เนาะว่าทำไมพี่เนี่ยเก็บของได้เยอะจังผมซื้อ game pass ทุกอันแล้วทำไมเก็บไม่เท่าพี่ตัว ไอ ดี ของพี่เนี่ยเป็น ไอ ดี ของยศ creator ของ map นะครับหรือว่า ซี ซี นั่นเอง <laughs> ที่เขาเรียกกันเนาะยศ ซี ซี มันก็เลยจะเก็บของเนี่ยได้เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเดี๋ยวก็สรุปง่ายๆแล้วกันว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างก็อย่างผงเนี่ยเขาเพิ่มนะครับจากตัน สองพัน เนาะเป็น สามพัน อย่างที่พี่บอกไปเนาะแล้วว่าจะมีพวก core ครับทุกคนที่เพิ่มเข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเจ้าพวก common core แบบนี้นะอ่าหรือไม่ก็ Epic Core Rare Core อะไรประมาณนี้นะครับนี่ Legendary Core อะไรพวกนี้เขาก็เพิ่มมาเหมือนกันเพิ่มมายังไงบ้างเดี๋ยวพี่ขึ้นตารางตรงนี้ให้เลยแล้วกันนี่ก็ดูตามตารางได้เลยนะครับว่าเพิ่มมาเท่าไหร่เนาะตัวที่เพิ่มมาตรงนี้นะทุกคนมันจะอิงจากตัวที่เรายังไม่ซื้อ game pass เท่านั้นนะ <laughs> พี่ต้องย้ำก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเราซื้อ game pass อย่างสมมตินะเราสามารถบรรจุได้ สามพัน ใช่ไหมก็จะเพิ่มมายกตัวอย่างเนี่ยไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ยจาก สามพัน ก็เป็น สามพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้ทุกคนอันนี้จะเป็นสำหรับการอัปเดตแรกนะก็คือเพิ่มกระเป๋านะครับเพิ่มการเก็บของเข้ามาให้เนาะก่อนที่เราจะไปอัปเดตต่อไปครับนี่มาใส่โค้ดกันก่อนเลยทุกคนพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอัปเดตนี้มีทั้งหมดสองโค้ดด้วยกันนะอันนี้จะเป็นโค้ดแรกนะครับค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมครับมาใส่ไปพร้อมกันครับผม นี่เลยสำหรับโค้ดแรกเนี่ยได้พวก ticket นะครับแล้วก็ตัวกาชาเนาะเอาไว้สุ่มนะครับแล้วก็จะมีโค้ดที่สองครับตามนี้เลยครับผมอ่ะตามด้านล่างเนาะใครใส่ไม่ทันเนี่ยแคปรูปไปได้นะโอเคกดใส่ไปได้เลยครับปึ๊บโค้ดที่สองอู้ได้ Legendary Core มาห้านะอันนี้ดีอยู่นะเออพี่อยากให้เขาแจกอย่างนี้บ่อยๆว่ะเพราะว่าไอ้ตัว Legendary Core เนี่ยมันหายากนะทุกคนในเกมเนี่ยสำหรับเจ้าตัวโค้ดเนี่ยก็มีแค่สองโค้ดเท่านั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตต่อไปครับก็สำหรับอัปเดตต่อไปครับมันจะเป็นในเรื่องของเงานะทุกคนเงาที่เราใช้นะครับผมตอนนี้นะครับเงาเราเนี่ยสามารถรี stat ได้ถึง rank M เลยครับผมจากปกติได้แค่ เอส เอส ใช่ไหมเข้ามาที่เงาแล้วก็กด stat ใช่ไหมครับนี่เลยจากปกติเนี่ยเราจะสามารถทำได้สูงสุดคือ เอส เอส อ่ะเดี๋ยวพี่หาตัวที่พี่ทำ เอส เอส ไว้ก่อน อ่ะตัวนี้นะ อันนี้คือตันของ patch ก่อนนะครับ เอส เอส แต่ patch นี้เขาเพิ่มมาทั้งหมดสาม rank ด้วยกันเลยทุกคนสาม rank ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมี rank G ครับ rank N แล้วก็ rank M นะครับผม ตัวไหนที่เราจะใช้งานเนี่ยพี่แนะนำให้รีเป็น rank M เลยครับ stat มันจะได้เพิ่ม damage มาเยอะมากนี่ตันประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้คือ rank M นะ แล้วก็นอกจากเจ้าตัว stat ที่เขาเพิ่มมาครับ เขายังเพิ่มระบบ auto re มาด้วยทุกคน แบบไม่ต้องไปกดทีละอันสองอันแบบนี้เราสามารถกด auto ได้เลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวพี่หาตัวที่พี่จะใช้ก่อน หาสักตัวก่อนอ่าเอาตัวไหนดีวะอ่ะเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกันทุกคน อันนี้จะรีเล่นให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่ไม่ได้ใช้งานนะ อันนี้พี่ต้องบอกก่อน อันนี้พี่มารีให้ดูเฉยๆนะครับว่าระบบ auto re ของเขาเป็นยังไง เรากดมาที่ auto ใช่ไหมครับ เราอยากได้ rank ไหนเนี่ยเราก็กดไปที่ rank นั้นนะ อย่างสมมติ rank ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ที่พี่บอกนะมี rank G ใช่ไหมอ่ะเราก็กด rank G แบบนี้ครับ ถ้าอยากได้ rank G นะ แต่ถ้าอยากได้แค่ rank N นะครับ ก็กดไปที่ rank N แบบนี้ อ่ะ นี่เลย N ทั้งหมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเอา rank M กันหมดครับ นี่ประมาณนี้ ก็หลังจากที่เรากดสตาร์ทเสร็จใช่ไหมทุกคน ถ้าสมมติ rank มันถึง rank M เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนค่ามาเรื่อยๆครับ มา มาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวพี่รีตัวนี้ให้ดูครับ ปึ๊บ อ่ะ นี่มันจะ auto แบบนี้ไปเลยนะ ค่อนข้างที่จะใช้ของนะครับ นี่พอถึง rank M ก็จะเปลี่ยนมาครับ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นระบบที่สบายมากนะสำหรับการรี rank นะครับ รี stat ตรงนี้เนาะ ที่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสบาย แต่ว่าการทำ rank M แต่ละรอบเนี่ยมันใช้ของเยอะนะ มันมีตัวหนึ่งที่พี่ใช้เกือบ สามพันนะทุกคน <laughs> พี่จำได้เลย ไอ้ตัวระดับพิเศษอ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูว่าตัวไหนนะครับ นี่ หลังจากที่เราได้ rank M ครบแบบนี้มันก็จะหยุดครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือระบบ auto นะครับในการรี stat เนาะ นี่ตัวนี้ทุกคน พี่จำได้เลย ไอ้ตัวเนี้ย พี่ใช้รีนะครับ พี่รี auto เนี่ย จากไอ้ตัวผงของพี่เนี่ย Shadow Core ของพี่เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ตอนแรกเนี่ยของพี่มันมีอยู่เท่าไหร่วะเจ็ดพันกว่าวะเออ อันนี้พี่รีไปเมื่อวานนะ เหลือประมาณสามพันอ่ะสามพันกว่าๆนะครับ อันนี้พี่เล่นกลับมาเนาะเป็นสี่พันกว่า <laughs> พี่บอกเลยตัวเดียวใช้เกือบสามพัน core แล้วนอกจากเจ้าตัว stat ที่เพิ่มเข้ามาครับทุกคน เงาตอนนี้นะ เขาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือฉายาของเงานั่นเอง อ่ะเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับ ฉายาตรงนี้ นี่เลยทุกคน ฉายาเงานะ patch ปัจจุบันนะครับ เขาเพิ่มมาอีกสองฉายาด้วยกันครับ ฉายาแรกเนี่ยที่เพิ่มมาจะเป็นคำว่า World Lord นะครับทุกคน ฉายาที่สองจะเป็นคำว่า Champion ไอตัว Champion เนี่ยจะเป็นฉายา max เลยนะครับ ก็นี่ครับ เก็บ World Lord เนี่ยไป Champion เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะ ส่วนเจ้าตัวแชมเปี้ยนเนี่ยถ้าจะทำตันนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะทุกคน หลังจากที่เราทำมาแล้วก็ตามนี้เลยทุกคน เลเวลเงาเราจะเพิ่มมาอีก ยี่สิบห้า เวลครับ ก็เยอะพอสมควรนะ เยอะมากเลยแหละ ยี่สิบห้า เวล เท่ากับ relic อันนึงเลยนะ เออแล้ววิธีการเก็บฉายาเนี่ยพี่ขอแนะนำนิดนึงทุกคน พี่แนะนำให้ไปกดตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าใครมีตั๋วเยอะนะครับ นี่มาที่ guild hall ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาตรงที่ผจญภัยตรงนี้ครับ พี่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร พี่ชอบเรียกว่าผจญภัยเนาะ นี่เข้ามาที่ตรงนี้เลย พี่แนะนำให้ยัดเป็นพวกสีม่วงหรือไม่ก็สีทองขึ้นนะ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เวลาเราเอามอนไปเก็บเนี่ย มันจะได้เจ้าตัวฉายาตรงนี้ tier Q ใช่ไหมนะ สี่พันสองร้อย อะไรประมาณนี้ แต่อันนี้มันกากนะ พี่ไม่แนะนำให้ใส่นะครับ พี่แนะนำให้ใส่เป็นสีม่วงขึ้น สีม่วงเนี่ยมันจะได้อย่างต่ำๆเลยนะ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน อะไรประมาณนี้ หลังจากที่เราได้มานะครับ เวลาเรากดเสร็จสิ้นเนี่ย มากดน้ำยา boost คูณสองตรงนี้ทุกคน กดไปเลยนะครับ boost คูณสอง อ่ะ พี่ยกตัวอย่างถ้าสมมติตัวนี้มันได้แค่ สี่พันสองร้อย ใช่ไหม ถ้าเราไปกดน้ำยา boost คูณสอง เวลาเราเอามอนออกมาทุกคน มันจะไปอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนใครมีวิธีอื่นก็ใช้วิธีของตัวเองได้นะ แต่วิธีพี่อันนี้พี่คิดว่าน่าจะเร็วสุดแล้วสำหรับพี่ประหยัดเวลาด้วย แต่ว่าใช้ ticket นิดนึงทุกคน <laughs> ต้องรวย ticket นิดนึงนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตที่สองครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตต่อไปกันครับ สำหรับอัปเดตต่อไปครับ นี่พี่ขออนุญาตมาหาพี่หัวแดง blacksmith ตรงนี้เลยนะทุกคน อัปเดตนี้นะครับ มันจะเพิ่มในเรื่องของดาบนะครับ แล้วก็ relic เนาะ ตอนนี้มีการเพิ่ม rank เข้ามาใหม่อีกแล้วครับผม พี่บอกเลยดาบพี่เพิ่งทำ rank จี เอ็ม ได้สดๆร้อนๆ ตอนนี้เพิ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้ดาบของเรานะครับ สามารถทำสูงสุดคือ rank จี เอ็ม บวกครับทุกคน นี่เลย สามารถเอา rank จี เอ็ม สามอันนะ ไปทำเป็น rank จี เอ็ม บวกได้เลยนะครับ วิธีการทำก็มาที่พี่ blacksmith ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอัปเกรดดาบเนาะ นี่ใช้ rank จี เอ็ม สามอันนะในการอัพขึ้นนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของดาบนะครับ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ฟาร์มมานะ พี่จะใช้สูงสุดแค่ rank จี เอ็ม ไปก่อนนะครับ patch นี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าดาบก็ค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน บางคนเนี่ยอาจจะไปเปลี่ยนเล่นสายดาบก็มีแล้วนะ พี่เห็นหลายๆคนเนี่ยไปเปลี่ยนเล่นสายดาบเนี่ยก็เยอะเลยนะทุกคนสำหรับ patch นี้นะครับ พี่บอกเลยว่าดาบก็ค่อนข้างที่จะ โอ พี นะ โอ พี กว่าเงาก็มีนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นนะ แล้วนอกจากดาบครับที่เพิ่มมาหนึ่ง rank นอกจาก จี เอ็ม เป็น จี เอ็ม บวก มันก็จะมีในเรื่องของ relic ทุกคนเพิ่มมาเหมือนกันครับ จากสูงสุด rank M ตอนนี้ relic สามารถทำตันอยู่ที่ M บวกเลยทุกคน นี่ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ละอันเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากครับเนี่ยอย่างของพี่นะเซต damage ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมทำไมพี่ไม่อัพเขี้ยวขึ้น rank M บวกไอ้เขี้ยวเนี่ยพี่ยังไม่อัพครับทุกคนเพราะว่าอัพแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เยอะ พี่คิดว่า patch นี้นะไอ้ตัวปราสาทของเมือง Slayer เราน่าจะไปได้ที่อยู่ชั้น เจ็ดสิบห้า ครับมันจะมีโอกาสได้ relic สีทองที่เพิ่ม damage ดีกว่าเจ้าตัวเขี้ยวตัวนี้ครับพี่ก็เลยรอก่อน ไอ้เขี้ยวเนี่ยก็เลยยังไม่อัพนะอ่ะไปรออัพตัวนั้นทีเดียวเลยแล้วกันจาก M ไป M บวกเนี่ยเราใช้ สิบ Legendary Core นะพี่ก็เลยไม่อัพมั่วนะครับคือมันใช้เยอะไอ้ตัวผงข้างบนเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วทุกคนแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยคือปัญหาเลย สิบ Legendary Core เนี่ยคือเยอะนะยังกว่าจะหาได้นะครับแต่ละเม็ดอ่ะ อ่ะประมาณนี้เลยครับสำหรับเจ้าตัว relic แล้วก็ดาบเนาะมาถึงอัปเดตสุดท้ายครับทุกคนมันก็เกี่ยวกับเรื่องเจ้าตัวนี่เลย Infinity Castle นะทุกคนหรือว่าเจ้าตัวปราสาทใหม่นะครับหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าอินใหม่นะจากเมือง Slayer นะครับตรงนี้เลย <laughs> สำหรับตอนนี้นะครับในตัวปราสาทตรงนี้เนาะเห็นแอดมินบอกว่าเขาปรับให้ทุกอย่างในเนี้ยในของในเนี้ยมัน drop ง่ายขึ้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวก core พวก Shadow นะครับพวก Legendary อะไรพวกนี้ Legendary Core เนาะหรือว่าจะเป็นพวกเงาแล้วก็ relic ทุกคนแอดมินบอกว่าปรับให้มัน drop ง่ายขึ้นนะจากปกติมัน drop ยากมากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัว relic สีทองตรงนี้ทุกคนนี่ที่พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่รอเก็บตัวนี้ให้ได้ก่อนของชั้นเจ็ดสิบห้านะพี่จะไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัวเขี้ยวที่พี่มีนะครับว่ามันดีกว่าเขี้ยวไหมแต่ถ้าไม่ดีเท่าพี่จะอัพเขี้ยวแล้วก็เห็นหลายคนถามเรื่องของเจ้าตัวลับนะครับในนี้มันคือตัวอะไรมันคือหนูทุกคน แต่ค่อนข้างที่จะออกยากเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้นะแอดมินก็ไม่ได้บอกนะครับพี่ไปถามแอดมินให้แล้วแอดมินก็ไม่บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ออกเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าหนูตัวนี้ใครที่สามารถทำ rank ยู จี เอ็ม บวกได้เนี่ยพี่บอกเลยว่าโคตรดีนะเออแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งไอ้หนูตัวเมื่อกี้ทุกคนเวลามัน drop จากเจ้าตัวปราสาทเนี่ยมันมีโอกาสได้ rank ยู จี เอ็ม บวกเลยนะมันจะมีสองแบบนะครับมี drop เป็น rank ยู จี เอ็ม แบบนี้ที่พี่ได้อันนี้คือตัวเกลือของมันนะแล้วก็ drop ข้าม rank เลยครับเป็น ยู จี เอ็ม บวกอันนี้มีโอกาสได้ด้วยนะเห็นแอดมินบอกมานะครับผมก็มีประมาณนั้นเลยพี่ก็บอกเลยว่าถ้าใครจะหาเนี่ย patch นี้ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยมันเป็นหนูนะพี่ต้องย้ำก่อนนะครับหนูเนี่ยดีสุดนะ rank ยู จี เอ็ม บวกลองมาก็จะเป็นเจ้าตัวมาดาระตัวนี้นะครับใครหาตัวไหนได้ก็ไปหาตัวนั้นนะหรือไม่สาย เอ เอฟ เค แบบชิวๆเล่นชิวๆก็หาเจ้าตัวนี้ก็ได้ทุกคนตัวนี้มันชื่ออะไรพี่ไม่แน่ใจนะโยริอิจิไหมเห็นน้องบอกหลายคนมากนะครับเพราะว่าพี่ไปพูดจากคลิปที่พี่สรุปไปว่าเป็นพ่อของทันจิโร่นะพี่เนี่ยดูอนิเมะไม่ได้ดูแบบจริงจังขนาดนั้นทุกคนพี่ดูแบบว่าเอาแค่ความสนุกนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอันนี้มันผ่านๆนะพี่จำได้ว่าเหมือนมันเป็นพ่อของทันจิโร่พี่ก็เลยเออชอบติดปากเรียกว่าพ่อทันจิโร่อะไรประมาณนี้โอเคสำหรับการสรุปอัปเดตนะครับของ arise crossover เนาะก็มีประมาณนี้เลยทุกคนเป็นการอัปเดตเสริมมานิดเดียวนะครับอัปเดตใหญ่เนี่ยจะมาอีกทีในวันเสาร์หน้าเลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในวันเสาร์หน้าเลยครับสำหรับการอัปเดตใหญ่สำหรับ part นี้มีประมาณนี้ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย